สวัสดีครับวันนี้ Endoo Farm Rak พาทุกท่านมาเยี่ยมชม กิจกรรมการ ตั้งร้านขาย ไม้ด่างนะครับแล้วก็ พืชพันธุ์ไม้ต่างๆนะครับที่โรบินสันจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวจะเดินพาทุกท่านเดินดูความสวยงามของมันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มี สิ่งที่สวยงามมากมายนะครับ สวยงามนะครับ นะครับ นี่ก็มีกระถาง หลากหลายชนิดนะครับแล้วก็มี ไม้ด่างมากมายนะครับนี่ครับสวยงามนะครับ พญาจงอางนะครับแล้วก็มี อะไรชายชนนะครับ ก็ดูชายชนนิดหนึ่งโอ้ราคา หกพันห้าร้อย ครับอืม นะครับนี่ก็สวยงามนะครับก็ดูราคา สนใจตัวไหนก็ มาดูมาเลือกหาได้นะครับอันนี้ก็ โอ้หลากหลายสวยงาม เห็นนะครับ โอ้ต้นกระท่อมก็มีนะครับนี่ ตัวละร้อยแปดสิบนะครับ <laughs> ต้นกระท่อมนะครับก็มี มีกวักมรกตดำด้วยนะครับนี่เยอะแยะมากมายนะครับก็ อันนี้ จีนี่นะครับห้าร้อยห้าสิบโอ้ อันนี้ดูนะฮะนี่ต้องดูนะฮะอันนี้มี บอนกระดาษด่างครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ซึ่งก็จะมีไข่บอนกระดาษด้วยหกร้อยห้าสิบนะครับใครสนใจก็ มาเลือกชมได้นะครับ มีเงินไหล เหลืองนะครับอันนี้ก็หนึ่งพันห้าร้อย ครับ หูช้างเหลือง โอ้เยอะแยะมากมายนะครับนี่มี กล้วยด่างด้วย นี่สวยงามครับราคาก็ตามนี้เลยครับ นี่สวยงามครับ ดูนะครับ นี่สวยงาม โอ้หลากหลายสวยงามครับ มีหลากหลายชนิดให้เราเลือก นี่ โอ้นี่นะครับตัวนี้เป็น แมคคอรอลหนึ่งพันห้าร้อยนะครับแล้วก็ โอ้ตัวนี้สวยครับโพแดงแคระเก้าพันห้าร้อยโอ้ อันนี้ก็เป็น กล้วยลายหิน อ่อนนะครับห้าพันห้าร้อยโอ้ราคา น่าสนใจทีเดียวนะครับ นี่น่าสนใจฮะนี่กล้วย ดูกล้วยฮะฟลอริดาครับสามหมื่นแปดพันบาทนะครับนี่ถ้าใครสนใจ นี่ก็มาดูราคานะครับหลากหลายชนิด มีต้นเล็กๆนะครับซึ่งเป็นหน่อกล้วยนะครับมีราคาตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง สองพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็มีกวักมรกตนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็จะเป็น แดงอินโดครับอีกห้าหมื่นนะครับตอนนี้ก็เป็นราคา สองหมื่นห้าพัน บาทโอ้โหน่าสนใจนะครับ นี่มีหลากหลายชนิดเลยนะครับนี่ หลากหลายชนิดเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็มาดูนะครับที่โรบินสันจังหวัดสุรินทร์ ครับ นี่สวยงามนะครับนี่ นี่กล้วยแดงอินโด นี่มาดูเพชรเจ็ดสี ดอนหูช้างบอนกระดาษออดิบสามสี ที่บอนกระดาษก้านดำนะครับ สวยงามครับ นี่หลากหลายเลยสวยงามมาก สวยงามครับ นี่ สวยงาม แถวนี้นะครับมีแต่ ไม้ชนิดต่างๆเยอะแยะมากมายครับ สวยงาม เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูนะครับมีอะไรหลากหลายสวย ครับ สวยงามครับอันนี้มี เดลีด่างด้วยนะครับ ก็หลากหลายครับนี่ตัวนี้ก็เป็น ทองใบไม้สักครับนี่ใครสนใจก็เบอร์โทรตามนี้เลยครับใครที่อยาก จัดสวนอืมใครที่อยากจัดสวน นี่มาเลยครับ ก็ติดต่อตามเบอร์นี้ได้เลยครับนะ หลากหลายชนิดครับก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาเลือกชมนะครับเลือกซื้อได้ตามที่ เอ่ออยากจะได้นะครับ ตอนนี้ก็มี คนหลากหลายนะครับก็มาเดินเยี่ยมชม นะครับแล้วก็ เอ่อเลือกซื้อหาไม้ด่างชนิดต่างๆนะครับ ก็มีราคาตั้งแต่สิบบาทจนถึง หลายหมื่นเลยนะฮะนี่ ครับ นี่สวยงามครับอันนี้ก็จะเป็น คอโลคาเซียสตรอมนะครับราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทครับนี่ สวยงาม โอ้อันนี้สวยงามมากครับนี่หลากหลายนะครับ มีทั้งสับปะรดสีนะครับแล้วก็ นี่ หลากหลายชนิดครับ สวยงามครับนี่ พาทุกท่านมาดูใกล้ๆก่อน สวยงามมาก นี่ครับมีทั้ง เล็กและใหญ่ อืม ครับโอ้อันนี้ขึ้นสูงมากครับสวยงามครับ จะพามาดูใกล้ๆดีกว่า นี่สวยงามครับ จะพาทุกท่านมาดู นี่ครับ หลากหลายครับ ก็วันนี้ช่อง Endoo Farm Rak พาทุกท่านมา เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ หลังจากที่ ได้ดู ต้นไม้ หลากหลายชนิดนะครับในตามป่าต่างๆแต่วันนี้ พาทุกท่านมาเยี่ยมชม กิจกรรมการจัดร้าน นะครับแล้วก็ การ เปิดร้านขาย ไม้ด่างประเภทต่างๆครับนี่ ทุกท่านมาดูครับ ก็สวยงามครับนี่หลากหลายเลย หลายมีความ สวยงามครับนี่ก็บอกว่าอาโก นีมาราคาห้าร้อยทั้งกระถางอันนี้น่าสนใจนะครับนะ สวยงาม อันนี้ก็ มาดูครับนี่ดูความสวยงาม ครับนี่ นี่ครับ โอ้โหอันนี้อยู่ที่ ราคา สามพันห้าร้อย นะครับ นะครับก็เป็นเมจิกนะครับปลาไหล เมจิกเมจิก นี่ครับมีกระถางสวยงามนะครับก็มีราคาตั้งแต่ ห้าร้อยจนถึง เป็นหมื่นนะครับ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งครับนี่ เป็น Black Coral นะครับราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ อืม ก็สวยงามนะครับนี่ ท่านนะครับ ช่วงนี้ยังเปิดอยู่นะครับ ก็ใครที่ มีเวลาว่างนะครับสะดวก ก็สามารถ มาเยี่ยมชมแล้วก็สามารถมา เลือกซื้อ ได้นะครับ ก็มีไม้ด่างประเภทต่างๆให้เราได้เลือกชมเลือกซื้อเลือกหาเลือกเอาไปเลี้ยงต่อได้นะครับ อืม สวยงามครับ ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ช่อง Endoo Farm Rak ได้พาทุกท่าน มา เยี่ยมชมครับ นี่อันนี้ ที เอ็น เอ รักไม้ด่างครับนี่เบอร์โทรครับนะ
สนใจสอบถามได้นะครับ
อันนี้คือถ้าใครสนใจก็สามารถโทรเบอร์นี้ได้เลยนะ
ราคากันเอง
นี่ครับรักไม้ด่างเปิดตลอดเวลาครับนี่มีกล้วยฟลอริดาด้วย ครับจากห้าหมื่นเหลืออยู่สามหมื่นแปดพันบาทครับนี่
ฟลอริดามี
นี่ครับ
ลายหินอ่อนครับ
อันนี้กล้วยลายหินอ่อนด้วย ก็ใครสนใจก็เบอร์นี้เลยครับ นี่เบอร์นี้เลย ชื่อชื่อพี่อะไรนะครับ
ไม้บ้าน อันอันครับ
อ๋อโอเคพี่อั๋นเนาะเนี่ยเบอร์นี้ครับ
ครับ
เปิดตลอดเวลาครับตีหนึ่งก็สามารถโทรมาได้ <laughs> โอเคครับ
ได้ครับเดี๋ยวจะจะลุกขึ้นมารับโทรศัพท์
<laughs> ขอบคุณมากครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามไม้ด่างชนิดต่างๆได้เลยนะครับ นี่สวยงามครับ
ใบมันเงาสวย
นี่ มีแบล็คโครอนะฮะสวยงามครับ นี่ด้วยครับ นี่ นี่สวยงามครับ ก็พาเยี่ยมชมบรรยากาศนะครับ ก็ใครที่สนใจ ในส่วนของไม้ด่างนะครับ นี่ ก็มีกระถาง ชนิดต่างๆให้ได้เลือกชมนะครับ ครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ก็ช่อง Endoo Farm Rak ได้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมการจัดร้าน ขาย ไม้ด่างประเภทต่างๆนะครับ ก็ จัดอยู่ที่ ห้างโรบินสันสุรินทร์นะครับ วันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากการปลูกต้นไม้เรามาดูบรรยากาศของการขายไม้ด่างประเภทต่างๆครับสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ